วันนี้เรามาคุยกันเรื่องพื้นฐานของความปลอดภัยทางไซเบอร์กันนะครับ มาดูกันว่าการต่อสู้เพื่อปกป้องโลกดิจิทัลของเราเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ เริ่มกันที่ตัวเลขนี้ก่อนเลยครับ โอ้โห 20 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ นี่คือตัวเลขความเสียหายที่เขาคาดการณ์กันว่าจะเกิดจากอาชญากรรมทางไซเบอร์ทั่วโลกภายในปี 2026 นะครับ เป็นจำนวนเงินที่มหาศาลมาก ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ภัยคุกคามในโลกดิจิทัลเนี่ยมันหนักหนาแล้วก็ส่งผลกระทบในวงกว้างขนาดไหน และด้วยความเสียหายที่มันสูงขนาดนี้แหละครับ เลยไม่น่าแปลกใจเลยที่ความต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านนี้จะพุ่งสูงขึ้นมาก เพื่อมาช่วยกันปกป้องโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของเรา จนทำให้อาชีพอย่างผู้จัดการความปลอดภัยไอทีเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในสายงานที่ค่าตอบแทนสูงลิ่วในวงการเทคโนโลยีไปเลยครับ ทีนี้ก่อนจะไปกันต่อ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาเราพูดถึงความปลอดภัยไซเบอร์เนี่ย จริง ๆ แล้วเรากำลังปกป้องอะไรกันแน่ แล้วความเสี่ยงที่แท้จริงมันคืออะไรกัน จริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันใกล้ตัวกว่าที่เขาคิดเยอะเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การปกป้องข้อมูลในคอมพิวเตอร์ แต่มันคือการปกป้องบริการพื้นฐานที่ขับเคลื่อนชีวิตประจำวันของเราเลย ตั้งแต่ไฟฟ้า การเดินทาง ไปจนถึงระบบการเงิน ทุกวันนี้ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันหมด ซึ่งก็หมายความว่ามันเปราะบางมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ และลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าองค์กรสักแห่งโดนโจมตีขึ้นมา ผลที่ตามมามันร้ายแรงมาก ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองที่หายไปนะครับ แต่ยังรวมถึงชื่อเสียงของบริษัท ความไว้วางใจของลูกค้าที่สั่งสมมา ซึ่งบางทีอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีๆ กว่าจะสร้างมันกลับคืนมาได้ เอาละครับ ทีนี้ก็ได้เวลามาทำความรู้จักศัตรูของเราในโลกดิจิตอลกันให้มากขึ้น มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังต่อสู้กับอะไรอยู่ มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ คือภัยคุกคามในโลกดิจิทัลเนี่ย ถ้าลองดูดีๆนะครับ มันแทบจะเหมือนกับภัยในโลกจริง ๆ ที่เราคุ้นเคยกันเลย การบุกรุกบ้านก็คือการแฮ็กคอมพิวเตอร์ การขโมยทีวีก็ไม่ต่างอะไรกับการขโมยข้อมูลของเราไปเลยครับ เพื่อให้เราเข้าใจตรงกัน มาดู 4 คำศัพท์พื้นฐานในโลกความปลอดภัยกันก่อนนะครับ 1 คือ ทรัพย์สินหรือ asset ก็คือทุกอย่างที่มีค่าที่เราอยากจะปกป้อง 2 คือ ช่องโหว่หรือ vulnerability ก็คือจุดอ่อนนี่แหละครับ เช่น รหัสผ่านที่เดาง่ายๆ 3 คือ ภัยคุกคามหรือ threat คือสิ่งที่จะมาทำอันตรายเรา และสุดท้าย การโจมตีหรือ attack ก็คือการที่ภัยคุกคามเนี่ยมันเข้ามาทางช่องโหว่ที่เรามีนั่นเอง นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญ ภัยคุกคามเนี่ยมันจะโจมตีเราสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อมันหาช่องโหว่ที่ไม่มีอะไรป้องกันเจอ มันเหมือนรอยร้าวบนกำแพงนั่นแหละครับ หน้าที่ของมาตรการควบคุมหรือ control ก็คือการเข้าไปอุดรอยรั่วนั้น เพื่อไม่ให้ภัยคุกคามมันเข้ามาได้ ต่อไปเราจะไปดูหัวใจหรือแกนหลักของการป้องกันทางไซเบอร์กันครับ นี่คือหลักการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังทุกๆ มาตรการเลยก็ว่าได้ ในวงการนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเสาหลัก 3 ต้นที่เรียกว่า CIA Triad ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับหน่วยสืบราชการลับนะ แต่ CIA เป็นตัวย่อของ 3 หลักการพื้นฐานที่สำคัญที่สุดต่างหาก ตัว C ตัวแรกก็คือ confidentiality หรือพูดง่ายๆเลยก็คือการรักษาความลับนั่นเองครับ หลักการของมันก็คือ ต้องให้ทำให้แน่ใจว่าข้อมูลของเราเนี่ยจะมีแค่คนที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นที่เห็นได้ เหมือนเราส่งจดหมายที่ปิดผนึกซองไว้อย่างดีเลยครับ ตัว I ต่อมาก็คือ integrity หรือความถูกต้องสมบูรณ์ของข้อมูล ถ้าเปรียบกับจดหมายเมื่อกี้ มันก็คือการการันตีว่าข้อความในจดหมายของเราเนี่ยจะไม่มีใครแอบมาเปิดอ่านแล้วแก้ข้อความระหว่างทางแน่นอน ข้อมูลต้องเหมือนต้นฉบับเป๊ะๆครับ และตัว A สุดท้ายก็คือ availability หรือความพร้อมใช้งาน อันนี้เข้าใจง่ายมากครับ มันหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการจะใช้ข้อมูลหรือเข้าระบบ มันจะต้องพร้อมให้เราใช้งานได้เสมอ ลองนึกภาพว่าถ้าเราจะไปกดเงินที่ตู้ ATM ตอนฉุกเฉิน แต่ตู้ดันล่ม นั่นแหละครับคือปัญหาด้าน availability แต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยหลักการทั้ง 3 อย่างนี้มันก็มักจะขัดแย้งกันเองอยู่เสมอครับ มันเหมือนการได้อย่างเสียอย่างเลย เช่น ถ้าเราเพิ่มการรักษาความลับหรือ confidentiality ให้มันเข้มงวดสุดๆ บางทีมันก็อาจจะทำให้การเข้าใช้งานยุ่งยากแล้วก็ช้าลง ซึ่งก็ไปกระทบกับ availability การหาจุดสมดุลที่พอดีพอดีนี่แหละครับ คือความท้าทาย เอาล่ะ พอเรารู้หลักการแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ เราจะสร้างกำแพงป้องกันพวกนี้ขึ้นมาได้ยังไง มาดูกันครับ การป้องกันที่ดีเนี่ยเขาจะสร้างกันเป็นชั้นๆครับ ให้นึกภาพเหมือนหัวหอมเลย ยิ่งปอกเข้าไปก็ยิ่งเจออีกชั้นหนึ่ง โดยเราจะใช้มาตรการควบคุม 3 รูปแบบหลักๆ เพื่อปกป้องทรัพย์สินของเราจากภัยคุกคามต่างๆ มาตรการที่ว่าเนี่ยก็แบ่งเป็น 3 แบบใหญ่ๆนะครับ มีทั้งแบบกายภาพที่จับต้องได้ อย่างเช่น แม่กุญแจรั้วหรือยาม แบบที่เป็นขั้นตอน ซึ่งก็คือกฎระเบียบต่างๆ ให้คนปฏิบัติตาม และสุดท้ายคือแบบเทคนิคที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย อย่างเช่น รหัสผ่าน firewall หรือการเข้ารหัสข้อมูล ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องทำงานร่วมกันนะครับ ถึงจะเกิดการป้องกันที่แข็งแกร่ง ภาพนี้บอกอะไรเราได้ดีมากเลยครับว่า ความปลอดภัยเนี่ยมันไม่ใช่โปรเจกต์ที่ทำครั้งเดียวแล้วก็จบกันไป ไม่ใช่นะครับ แต่มันเป็นวัฏจักรเป็นลูปที่ต้องทำซ้ำๆอยู่เสมอ ตั้งแต่การคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้น การป้องกัน การตรวจจับเมื่อมีสิ่งผิดปกติเข้ามาได้ ไปจนถึงการตอบสนองเพื่อจัดการกับปัญหาให้เร็วที่สุด แต่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยรู้ไหมครับว่าสุดท้ายแล้ว อาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการป้องกัน อาจจะไม่ใช่เทคโนโลยีล้ำๆราคาแพงเลยก็ได้ แต่มันคือวิธีคิดของเรานี่แหละครับ มันมีคำพูดคลาสสิกที่ว่า โซ่จะแข็งแรงได้ไม่เกินข้อที่อ่อนแอที่สุด ในโลกไซเบอร์ก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ระบบโดยรวมจะปลอดภัยได้แค่เท่ากับจุดที่เปราะบางที่สุดเท่านั้น และหลายต่อหลายครั้ง จุดที่อ่อนแอที่สุดก็คือคนเรานี่เอง แนวคิดของคนที่เป็นผู้พิทักษ์ที่ดีจริงๆเนี่ย มันเริ่มต้นจากความสงสัยใคร่รู้ครับ แต่ไม่ใช่แค่สงสัยว่าระบบมันสร้างมายังไงนะ แต่ต้องพยายามคิดในมุมกลับ ต้องเข้าใจให้ได้ว่าผู้โจมตีเขาคิดยังไง เขามองหาช่องโหว่แบบไหน และจะโจมตีด้วยวิธีอะไร สิ่งนี้ต้องอาศัยความมุ่งมั่น ความตั้งใจที่จะปกป้อง และไม่ใช่แค่ปกป้องระบบหรือข้อมูลนะครับ แต่คือความรู้สึกรับผิดชอบ ที่จะปกป้องผู้คนในโลกดิจิทัลที่มันอันตรายขึ้นทุกวัน เพราะสุดท้ายแล้วในโลกที่ทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยโค้ดด้วยอัลกอริทึม ปราการด่านสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือมนุษย์นี่แหละครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ เราพร้อมที่จะมีแนวคิดของผู้พิทักษ์เพื่อปกป้องโลกดิจิทัลใบนี้แล้วหรือยัง